ไหนดูดิ อันนี้คืออะไรเนี่ย Focus Mode เหรอ เขาบอกว่าให้กดตรง Alternate L นะครับ เพื่อโฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้า อ๋อ ให้มองเห็นสิ่งรอบๆตัวเราได้ ในระหว่างต่อสู้ทำให้โฟกัสเวลาช้าลงด้วย แล้วก็เพิ่มความเสียหายด้วย วันนี้นะครับผมได้ลองมาเล่นเกม Last Stand Aftermath นะครับผมซึ่งเป็นเกมที่แจกฟรีใน Epic อีกแล้ว คือเนื้อหาเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็คือเอาชีวิตรอดนี่แหละครับผมในโลกซอมบี้ Apocalypse นั่นแหละ แล้วตอนนี้ผมก็เล่นได้ไปนิดหน่อยนะครับ จนกระทั่งมาถึงตรงจุดที่มันเรียกว่า โอ้โห ซอมบี้เต็มเลย ทุกคนดูตรงนั้นดีครับ
Oh my god.
ซอมบี้แม่งเยอะชิบหายเลย ผมก็ต้องระวังด้วย เรายิ่งมีอุปกรณ์จำกัดเฮีย ซอมบี้คุ้มข้างเหรอ น่ากลัวว่ะ จะเข้าไป เฮ้ยเฮียเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้โอ้มึง ไอสัตว์ มึงตาย ตาย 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 ตายซะไอ้เหี้ย โอ้ตายแม่ง <laughs> มีของอะไรบ้างไหมเนี่ย ค้นหน่อย 9 มม ดีเป็นกระสุนให้กูเปลี่ยน Journal Knowledge คืออะไรอะความรู้ มันคืออะไรวะเนี่ย วิทยุอัปเกรด เพื่อหาความค้นคว้าเกี่ยวกับ อัปเกรดถาวรของอาสาสมัคร ให้หายวิทยุเนี่ยนะ กูจะไปหายังไงวะ ขอเอาชีวิตรอดก่อนได้ไหม ไอ้บ้านหลังนี้มันเข้ายังไงวะเนี่ย มีซอมบี้2ตัวอยู่ในบ้านนะครับ ไปดู2ตัวจริงเปล่า อันนี้เป็นชั้นใต้ดิน โอ้โห โอ้ย โอ้ย กูขึ้นก่อน ขึ้นก่อน ขึ้น ไอ้เหี้ย ไม่ได้ละ กูก็ป้องกันตัวแล้ว อื้อ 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 เหี้ย โอ้ย เยอะ เยอะ ทำไมมันเยอะขนาดนี้ มึงจะเยอะไปไหนวะ เอากูติดแล้วเนี่ย เดี๋ยว ติด ตีจากข้างล่างก็ได้ อ๋อ กล่องอยู่ข้างล่าง อ้าว เชี่ย ของพังชิบหายแล้ว กูก็ต้องป้องกันตัว ป้องกันตัว <laughs> ป้องกันตัวด้วยหมัดไอ้เหี้ย หมัดกูนั่นแหละ เอามันมึน มึน ไอ้เหี้ย มึงมึน มึนเหรอ มึน กูชิมหมัดกูหน่อยไอ้เหี้ย ลิดปืนกู อย่าฟื้น ตายห่าไปซะ โคตรมืดเลย มีน้ำมันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมสำรวจก่อนวิโคบา เก็บมาเลย เทค 9 มม ขวดเก็บมาก่อน ยังไม่เก็บปืนแล้วกัน ปืนค่อย เพราะเรามีปืนอยู่แล้ว อยากได้กระสุนมากกว่า อันนี้จะทำอะไรอะ Change Pocket อ๋อ อัพ skill นี่เหรอ อ๋อ เรามีไม่พอ เราอัพอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย อาจจะยังมีไม่พอ เอ้ย มีน้ำมันอยู่ข้างใน แล้วนี่คืออะไร เราจะไปเอาน้ำมันยังไง ต้องคลานใช่ไหม คลานเข้าไป โอเค No much in here ไม่มีอะไรที่นี่ ติดเชื้อเหรอ ผู้ติดเชื้อ ระวังไว้เลย หาตรงนี้ดิ มีอะไรไหม ว่างเปล่าอีกแล้ว นี่กล่องไง อู้แบตเตอรี่ต้องการพอดี เผื่อใช้ ทีคืออะไร คืออะไรวะ เราต้องทำอะไร ป้องกันตัวหรือว่ายังไงช่างมันเอามาโอ้วิ่งมึงวิ่ง มึงวิ่งวิ่งวิ่งกูยิงกระสุนหมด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 ไอ้เหี้ยกระสุนหมดกระสุนหมดต่อยต่อยแม่งต่อยไอ้เหี้ย ต่อย หมัดนั่นแหละหมัดปะทะซอมบี้ reload ก่อนไอ้เหี้ย โอ้โห reload นานด้วย ออกมาเยอะออกมาเยอะ มึนเหรอมึนเหรอ ผมขอเข้าไปดูในบ้านหน่อยสิมันมีอะไร เมื่อกี้ซอมบี้อยู่เต็มเลย เปิดประตู กูว่าจริงๆไม่ต้องถีบก็ได้นะอ๋อมันต้องถีบมันเชื่อมต่อกันนี่เอง แบนเดดพันแผลโอเคหยิบมาก่อน ตรงนี้มีอะไรไหม ลิ้นชัก เฮ้ยอะไรอะไรเฟิล9 มม อะไรเก็บไปก่อนเอ้ยหนังสือเอาชีวิตรอดอาหารกระป๋องด้วยหยิบไปเลยอ๋อสำรวจครบแล้วต่อไปเราก็ต้องไปเติมเชื้อเพลิงให้รถนะครับ ไปที่รถอุ้ยมึงมาจากไหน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  มึงมาจากไหนเฮีย เฮ้ยเฮ้ย นี่ อย่าเข้ามาใกล้กู นี่อะไร อันนี้ขับไปไหนเราออกจากที่นี่ก่อนดีกว่า หลังจากหาเชื้อเพลิงกันแล้วไปตรงไหนกันดีวะเนี่ย อันนี้อะไรอะ store ปั๊มน้ำมันเหรอ คลินิก ปั๊มน้ำมันก่อนเลย travel โอเคแล้วก็มาถึงปั๊มน้ำมันเรียบร้อยแล้ว ต้องหาอะไรอีกไหมเนี่ย สำรวจเหรอก็สำรวจไปเรื่อยๆแล้วกัน เทปคาสเซ็ต เอามาทำไมวะเทปคาสเซ็ตโอ้แต่ซอมบี้เยอะมากอะ เรากด อุ้ยเฮ้ยมึงทำลายกระจกเลยเหรอมึงโหดเกินไอ้เหี้ย อุ้ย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  อุ้ย ไอ้เหี้ยโอ้โหซอมบี้โหดไอ้เหี้ย execute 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 โอ้ย มึนเหรอมึงมึนเหรอไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหมาเยอะไอ้เหี้ยมึงมาเยอะเกินเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาเยอะเกินมึงมาเยอะเกิน มาเยอะเกินเดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อนออกก่อนโอ้ยมึงมาเยอะเกินไอ้เหี้ยโอ้ย เหี้ยมึงมาจากไหนเยอะแยะวะไอ้เหี้ย โอ้โหกลับมาบ้านเลย อันนี้ให้เลือกไอ้นี่เหรอ volunteer gunsmith loadout อันนี้มีมีดปืนเอ้ยเอาพี่คนนี้ดีกว่า พี่คนนี้ปืนโหด มา พี่คนนี้แหละต้องออกลุยหน่อยเรามีของอะไรในนี้บ้างมีบอร์ดนะครับบอร์ดน่าจะใช้ทำลายพวกซอมบี้อะไรพวกนี้ knowledge up skill ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมคือถ้าเราแบบไอเนี้ยเก็บค่า stat ค่าอะไรแยะน่าจะอัพอะไรพวกนี้ได้ ผมว่าต้องเอาชีวิตรอดก่อน ที่ไหนวะเนี่ย อันนี้เราต้องอันนี้เลยน้ำมันหมดหาน้ำมันอีกแล้วเราต้องประหยัดกระสุนแล้วด้วย มีไม้นี้อยู่แล้วก็ต้องป้องกันให้ดีอย่าให้มันหมดไวฟาร์มก่อนเลยตอนเนี้ย มีขวด ว่าแต่ ไอ้ตรงเนี้ยเราใช้สามารถป้องกันตัวอะไรได้ไหมเนี่ย empty ทำอะไรอะใส่กระสุนเนาะตอนนี้จะใช้ทำป้องกันอะไรได้สักอย่างอะเนี่ยบ้านหลังนี้มีใครอยู่ไหม ขอเข้าไปหน่อยโหซอมบี้ 2-3 ตัวข้างใน เงียบๆไว้ โอ้โหเหี้ยโคตรเยอะเลยครับ เยอะๆไปไหนวะเนี่ยไม่ปลอดภัยแล้วกูไปจากนี้ก่อน โอ้โหเหี้ย เอากระสุนมึงหายไปไหนไอ้เหี้ยเดี๋ยวกระสุน ออกก่อน โอ้ย ไอ้มึงยอมกูยอมพีชีพกูยอม ยิงสักนิดนึงชีวิตจะแจ่มใส ไม่ต้องมาหาเชื้อเพลิง กลางดงซอมบี้ ซอมบี้แม่งก็อย่างเยอะ แม่งมาเป็นฝูงด้วยอันตรายมากนั่นไงเห็นปะมึงวิ่งเลยเหรอมึงวิ่งเลย จำเป็นต้องกำจัดจริง เพราะว่าเราต้องหาไอเนี้ยน้ำมันเชื้อเพลิงให้ได้ก่อนอันนี้อะไรเปิด เฮ้ย ระเบิดขว้าง แป๊บหนึ่งนะมันต้องกดอันนี้มันขว้างได้มันต้องกดขว้างไงอะ อ๋อนี่ไง กดขว้างนี้ อ๋อมันขว้างงี้ครับแป๊บหนึ่ง มันต้องรีโหลดให้ตรงจังหวะด้วยนะเนี่ย คิดแล้วก็ยากจังเลย นี่อะไรอะ อืม อ๋อทำให้เครื่องปั่นไฟทำงาน แล้วแม่งก็เรียกฝูงมาด้วยไอ้เหี้ย อืม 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 ออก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  วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน โอ้โห ไอ้เหี้ยหนีไม่ทันหนีไม่ทันหนีไม่ทันผมหนีไม่ทันผมหนีไม่ทัน ผมหนีไม่ทันผมหนีไม่ทันเอ้ย fuck man นี่คือเวลาเราสปอนเกิดนี่คือเราเกิดที่ไม่เหมือนกันมากเลยนะเนี่ย แล้วมันจะต้องเริ่มต้นด้วยน้ำมันหมดทุกทีเลย ก่อนที่จะไปเมืองอื่นเดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าผมหาน้ำมันเจอผม save ดีกว่ากองนั้นซอมบี้เยอะมาก เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แต่เราต้องไปนู้นต้องมีน้ำมันให้ได้โอเค โอเคต้องเข้าบ้านหลังนี้ก่อน แต่กูว่าบ้านแม่งมีแน่นอนอะมีตก โอเคกำแพงบังอยู่ปิดไฟฉายก่อน แม่งเยอะตรงเนี้ยโหนั่งกินสบาย มีนี่อยู่ด้วยโอ้โห หาทางเข้าบ้านทางอื่นก่อน อ๋อนี่ไงเข้าทางนี้ ค้น ไม่มี ค้น มีดปังตอ อาจจะใช้ป้องกันตัวได้ ถีบถีบ ห้องอาบน้ำไม่มีอะไรตู้เสื้อผ้า เฮ้ยมีดพกใช้ได้บ้านหลังน่าจะโอเคแล้ว เดี๋ยวต้องไปเหยียบน้ำมันฝั่งอุ้ยซอมบี้อยู่ฝั่งนี้ ผมว่าต้องลุยเดี่ยวเลยวะ ต้องบุกแล้ว อันนี้มันไม่น่าปีนมาได้เพราะมันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ชาร์จไป ไม่โดนวะ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วไปก่อนไปก่อนไปก่อนเอามีดปังตอก่อน ของพังๆอ่ะใช้ไปก่อน โอ้โหซอมบี้มาเยอะ ยิงถงไปก่อน มาแล้ว น้ำมันกู คือแค่เอาไปใส่รถแค่นั้นเลยใช่ไหมแล้วก็ให้ไปเมืองอื่นได้ว่างั้นเฮ้ยอะไรอ่ะขวด หยิบมา อ๋อต้องเอามา2อัน โอเค2อันก็2อันวะ ได้ โอ้กระโดดมาเลยอ่ะน้อง นี่ถ้าดูแมปได้จะดีมากเลยนะเนี่ย จะทำให้กูรู้ว่ากูอยู่ตรงตำแหน่งไหนบ้าง อันนี้ต้องการ แบตเตอรี่เพื่อเปิดไฟ แต่กูไม่อยากเสี่ยงอะถ้ากูเปิดไฟแม่งเดี๋ยวแม่งเรียกมาสวยอ๋อ workbench เหรอ อ๋อใช้คราฟของได้ โอเคก็ดีแล้วมีที่คราฟของผมจะพยายามแบบประหยัดกระสุนแล้วก็พยายามจะไม่ให้เจอพวกมันมากที่สุดนะเพราะว่าถ้าเผื่อกระสุนหมดหรือว่า เจออะไรที่มันแบบไอเนี้ยฉุกละหุกจริงๆอ่ะก็ค่อยใช้ เพราะใช้ตอนนี้เลยเนี่ยมันเปลืองมาก ใช้แป๊บเดียวคือแบบพังแล้วอะไม้ก่อนเลยไม้เยอะมาทีละตัว ออกมา ออกมาเจอไม้หน้าสามกูหน่อยสัตว์มา ตีเป็นเด็กช่างอื้อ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 อุ้ยหมดแรงหมดแรงหมดแรงเวียนหัวมันเวียนหัวมันเวียนหัวเวียนหัวซอมบี้นี้แม่งเวียนหัวได้ด้วย <laughs> โดนตีแล้วเวียนหัว เดินมาได้เปล่าฮะ ปีนปีนนั่นแหละค่อยปีนมาแล้วก็เอาหัวมันนี่ ตาย ผมว่ามันอยู่ในบ้านหลังนี้แน่นอน แต่ผมยังไม่อยากเสี่ยงเข้าตอนนี้ว่ะขอสำรวจนอกบ้านก่อน อยู่หลังบ้านเต็มเลย แต่ถ้าเข้าหน้าบ้านแม่งก็เสี่ยงอีกนี่ถ้ามีระเบิดด้วยจะดีมาก นี่ไงอ๋อกด1ครับเพื่อที่ไอ้นี่เขาเรียกว่าเลือกของ ต้องเข้าทางนี้ อ๋ออยู่นอกบ้านหมดเลยโอเคดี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 ถ้านอกบ้านกูนึกว่าอยู่ในบ้านอาหารหมากูเอาไปทำอะไรวะอาหารหมา มีกระเป๋าอยู่เฮ้ย supply bag กระเป๋า supply ครับ อ้าว เข้ากับว่ากูทิ้งนี่เลยเหรอไม่เอาไม่เอา ทิ้งน้ำมันไปแล้วกูจะเอาอะไรกลับบ้านล่ะกระป๋องอาหารเอาไว้กินได้โอเค กูสายฟาร์มเลยนะเนี่ย มาขนาดนี้แหละ บุกบ้านคนอื่นไม่พอ ต้องไอ้นี่อีก หาของประทังชีวิตมาเฮีย ไหน ฮะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวผมว่าตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้ว แต่แม่งมันจะมาหากูเต็มเลย <laughs> ชิบหายแล้วเฮ้ยชาร์จอย่า เจ็บดิมึงจุกไหมเฮีย ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงบุกเฮ้ยเฮ้ยมึงวิ่งเลยเหรอวิ่งเลยเหรอ วิ่งหากูทำไมวิ่งทำไมฮะ ยิงกันแล้วกัน อย่างน้อยยิงระยะไกลได้ก็ต้องยิงหน่อยวะ สนหมด อะไรวะยิงได้แค่4 นัดอู้ มึงยิงได้แค่4 นัดเองเหรอ อุ๊ยอะไรอะ น็อกซอมบี้เหรอ เมื่อกี้น็อกซอมบี้ครับเมื่อกี้เอาใหม่ดิ มึงน็อกซอมบี้โอ้โห น็อกซอมบี้ ก็ต้องประหยัดอุ้ยอะไรวะนั่นน่ะ ตัวบอสตัวอึดแน่นอนกูดูอย่างนี้ หลบก่อนไอ้เหี้ย เขียวแล้วแสดงว่ายิงแบบได้ โอ้โหโคตรเปลืองเลยครับพี่น้อง scrap ทำอะไรได้ โอเคเก็บมาก่อน กระสุนอะไรกูเก็บมาก่อนเลยทีเนี้ยเหลือมีดแล้วนะ มีดเนี่ยตัวตัดสินชีวิตกูแหละ9 มม.แต่กูไม่มีปืน9 มม.อ้าวเต็มแล้วเหรอ งั้นกูขึ้นรถออกแล้วไอ้เหี้ยกูไม่อยู่หรอก ไปทางนี้ก่อนแล้วกันร้านอะไรพวกนี้น่าจะมีของเยอะแยะ เอ้ยมึงเสือกอะไรนี่กูชนแม่งเลย โอเคเช้าสักที <laughs> หลังจากอยู่ที่มืดๆมาเป็นเวลานาน อันนี้เขาเหมือนจะต้องให้สำรวจแคมป์ครับแต่กระสุนผมก็เริ่มเหลือน้อยแล้ว เหลือแค่มีดแต่อยู่เช้าๆก็ดีแล้วครับ มันจะได้ เฮ้ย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  อะไรอุ้ย อะไรอะ mutation กลายพันธุ์เหรอ
What?
มันเกิดอะไรขึ้นกับกูเนี่ยอะไรเนี่ย คืออะไร กูทำอะไร คือกูมีพลังเหนือมนุษย์เหรอโอเคกระสุนเหลือน้อยแล้วผมจะไม่ใช้ปืนแล้วนะมาเข้ามาไอ้เหี้ย มึง เอาให้หมดหาของฟาร์มของให้หมดเอ้ยไม้กระดานเยี่ยมดีดีครับดี อ๋อนี่ก่อไฟได้ ถ้าก่อไฟ <laughs> แต่แม่งสว่างหมดกูก่อไฟทำไมวะ ทำงี้แม่งก็ล่อซอมบี้ดินั่นไงแม่งมาแล้ว สวย ฟันฟันฟัน มีดกูหมดแล้วนะ อุ้ยเฮียเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงเล่น เอาเลยเหรอโอ้โหแข็งแกร่งมากแข็งแกร่งผ้าเก็บมาก่อนเก็บมาก่อนเก็บมาก่อนโอ้ย มึงหิวโหยกูมากเลยนะไอ้พวกนี้ เฮ้ยสมุนไพร ดอกอะไรขาวๆไม่รู้เก็บมาก่อนตามกูจังเลยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บต้องเก็บของ เฮ้ย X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  ต่อยซอมบี้ต่อยต่อยต่อย โอ้โหผมติดเชื้อมันจะตายติดเชื้อติดเชื้อ ต่อย ได้พละกำลังเพิ่มเช็ดเข้ แรงจัด น้ำมันโอเค มันเต็มแล้วเหรอน้ำมันเนี่ย refill the car storage unit มึงเลิกตามกูได้ไหมฮะ ต่อยแม่งเลยเฮียอ้าวมึงอะไรอะไร ต่อย มันล้มล้มครับลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกอย่ามึนน็อกกูต่อยต่อยต่อย ต่อยจนตายดอกไม้นี้จะเอาไปทำอะไรได้สักอย่างหนึ่งสิวะ ใช้หน่อยไหม อ๋อเพิ่มพละกำลังครับเอ้ยเดี๋ยวผมต้องเพิ่มนี่ก่อน Red Color ช่วยอะไรวะเนี่ยอ๋อเพิ่มเลือดใช้ มีอะไรอีกเพิ่มอะไรได้ไหม ดอกสีขาวเพิ่มอะไรวะ stamina เพิ่มนี่สีแดงโอเคไปเรื่อยกูแดกไปเรื่อยเลยให้เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดกูเยอะๆถึงแม้เลือดกูจะเหลือน้อยก็ตาม อันนี้เลือด stamina ค่อยกินแล้วกัน stamina กูเยอะ เอาไม้กระดานมาเลยกูเตรียมไม้หน้าสามตีพวกมึงอยู่แล้วกูตีมึงก่อน สามทีตาย คนละสามที ไอ้นี่ 4-5 ทีไม่ตายต้องหลายๆรอบ รถอะไรวะเนี่ย welcome เพื่อนฉันชื่อมิคายอะไรสักอย่าง อะไรนะ หาของเอาชีวิตรอดโอ้อาจจะช่วยคุณได้นะ ฉันกำลังสะสมสิ่งนี้อยู่แต่มันดูแล้วมันเป็นของเก่าของโลกนี้ไหมมันคืออะไรอะ แบกความรู้หนังสือเก่าๆฮาร์ดไดรฟ์ personal note หนังสือส่วนตัว หามันช่วย no I move around a bit see me around ให้ไปหาของก่อนเนี้ยอ๋อซื้อของเฮ้ยซื้อของได้ครับ ซื้ออะไรบ้างอันนี้ระเบิดอ๋อถ้ามีค่าไอ้นี่ก็ซื้อของได้โอเคแต่กูได้ระเบิดมาแล้ว แม่งมึงเยอะมากเลยนะเนี่ยเพื่อนตรง มึงเยอะมากอะ เยอะแบบกูไม่คิดว่ามึงจะเยอะขนาดเนี้ยโอ้โห แม่งล้อมกูด้านหน้าด้านหลัง ตีก่อนไปอีกทีนึง ไอ้พวกนี้ต้องตี3ทีมันถึงจะตายครับ ไม่มีของแล้ว เข้ามาดาหน้าเข้ามาได้ยินเสียงกูแต่ตัวนี่ต่อยจนของร่วงเลย เหนื่อยกูเหนื่อยกูเหนื่อยแล้วเนี่ยเอ้ยต่อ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 ยชกชกมึนจะน็อกไหมน็อก ต่อย คู่นี้หมัดโอ้โหต่อยโอ้โหใส่เขาล้มไปแล้วครับอีกตัวหนึ่งครับโอ้โหต่อยลุกขึ้นมายังไม่จบนะครับแต่เขาก็น็อกไปได้อีกตัวหนึ่งเดินเข้ามาหาเขาโอ้โหต่อยเสยข้างไปทีครับล่วงเลยครับ4ตัว อ้าวอีกแล้ว อะไรวะเนี่ยโคสกิน ค่าเฮลมันคืออะไร เพิ่มเลือดหรือเปล่า หรือเพิ่ม skill อะไรบางอย่างกูนึกถึง Deadlock เลย อีอ้วนมึงไอสัตว์ มาทำอะไรในนี้กระสุนกูก็ไม่มีแล้วชิบหายระเบิด ใช่ระเบิด ปาไป ระเบิด ระเบิดแต่แม่งไม่ตายไอ้เหี้ยชิบหายละ โอ้โหมันมาหากูแล้วมันมาหากูแล้วเอ้ยโอ้โหระเบิดใส่กู ติดพิษอีก กู <laughs> มันคืออะไรอีกวะเนี่ยกูจะกลายพันธุ์เลย <laughs> กูจะกลายพันธุ์กูกลายพันธุ์แน่นอนไอ้เหี้ยเรียบร้อยกลายพันธุ์แล้วใช่ไหม กลายพันธุ์แล้วใช่ไหม กูกลายพันธุ์แล้วใช่ไหมเห็นอย่างนี้ กูว่ากูกลายพันธุ์แน่นอนไอ้เหี้ยแล้วแม่งจะกลายเป็นอีกตัว ถ้ากูกลายพันธุ์กูพอเลยเฮ้ย ต่อยล่วงล่วง พี่จะกลายพันธุ์ ต่อยให้หมดค่ายต่อยพังกูอยากได้ของมากตอนนี้แต่พวกมึงแม่งขวางทางกูไม่ให้กูเข้าไปข้างในเนี่ยไอสัตว์ วิ่งมาวิ่งมา ปล่อยเข้ามาก็ล่วงเข้ามาแม่งก็ล่วงเลย ตัวหนึ่งมาไหม ตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่ง เยอะ อ้าวล่วงเลยตัวนึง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  โอ้โหล่วงโอ้โหโอ้ มึนมึน มึนครับมึนแต่มันจะหมดแล้วต่อยอีกล่วง มึงอีกตัวนึงร้องไห้ทำไมมึงร้องไห้ทำไมต่อยต่อยต่อย เอาตายแล้วเหรอ ว่ามึงตายง่ายจังวะว่าแต่ไอ้เต็นท์ทหารเนี่ยมึงกูจะเข้าไปยังไงวะ มันต้องมีทางเข้าทางใดทางหนึ่งอะ ต่อยต่อยตัวนึงต่อยตัวต่อยต่อยมันมึนมันมึนมึนไม่เป็นไรมึน มึนมึนมึนลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ต่อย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 อู้โอ้โหกูจะ <laughs> เรียบร้อยกูกลายพันธุ์เรียบร้อยแน่ ผมว่าผมเติมน้ำมันดีกว่า โอเคกูออกจากที่นี่กูทำอะไรของกูอยู่วะเนี่ยหลักๆคือแค่หาน้ำมันแล้วก็ออกจากที่นี่ก็แค่นั้นแหละโอ้ กูไปไหนต่อดี โอ้ไปนี่ดีกว่า ยิงนายยังอยู่กับเราไหม Barry I am dying แย่ Goddess อย่าเพิ่งยอมแพ้ตอนนี้นะ คุณหาบางสิ่งแอนตี้ไวรัสใช่ไหม ยังใช่ใช่ That good by some time keep an eye on anything unusual มีผู้ติดเชื้อใหม่เข้ามาในที่แห่งนี้ชิบหายแล้ว โอเคกูติดเชื้อเรียบร้อยแล้วแต่ว่ากูพอก่อนดีกว่าเดี๋ยว กูเหนื่อยแล้วแค่นี้ก่อน